รอบนี้ ผมขอเน้นแบบภาพจำเลยได้ไหมครับ
เสร็จแล้วครับฉากแรก ดูช่างทำผม
ให้ทำทำไม ผมจะทำทำไม
น้ำมันเครื่องต้องที่บีควิก
ไหวฮะนั่นมันจะปิดลงหรือเปล่า
ภาพจำหรือยังครับ เย้ สวัสดีครับมากับมิก EP นี้นะครับ วันนี้มิกมาถ่ายงานครับดูจากการแต่งตัว เสื้อแบบนี้ และสถานที่ แน่นอนฮะวันนี้เรามาถ่าย B-QUIK นะครับผมเหมือนทุกปีนะครับวันนี้การถ่ายโฆษณา B-QUIK เนี่ยแต่ละปีเขาก็มี story ที่ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเบื้องหลังแล้วกันนะครับผมว่าปีนี้เราจะถ่ายอะไรบ้างนะฮะมาแต่เช้าปุ๊บก็เจอกับผู้กำกับของเรานะฮะ พี่ออส ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงก็เจอผู้กำกับของเราเลยพี่ออสครับวันนี้ สภาพอากาศเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อสบายมากไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ถ้าฝนตกเราก็จะถ่าย
ถ่ายยังไงก็ถ่ายวันนี้มิกมาแล้วยังไงก็ต้องถ่ายค่าตัวแพงไม่ได้ ปีนี้พี่มิกมันแน่นอน
ยินดีครับ
ตามมาดูเลยนะคะ ว่าช่างแต่งหน้า ช่างผมนี่คือใครหันมาค่ะ
อุ้ย ตัดเป็นปาก
เดี๋ยวอีกสักพักตอนบ่ายๆหลังเที่ยงนะเขาจะหลับ
เขาจะหลับ
อันนี้คือ storyboard ของวันนี้ครับที่เราจะถ่ายนะฮะเนื้อเรื่องโฆษณา B-QUIK ปีนี้จะเป็นเกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง หลักๆแล้วเนี่ย B-QUIK ทุกคนจะรู้ว่า B-QUIK คือเปลี่ยนยางใช่ไหมฮะแต่ว่า B-QUIK เราก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยเน้นแบบยิ่งใหญ่เน้นแบบอลังการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK ขนมแต่เช้าเลย
ตาลน้ำตาลตก
ยังไม่ทันเริ่มทำงานเลยขนมแล้ว ขนาด แก้วน้ำยังเป็นสีเหลืองเลยดูดิ B-QUIK เสื้อผมเนี่ยดูดิแก้วน้ำเหลืองถ้าเอามีดกรีดออกมาข้างในเลือดผมก็เป็นสีเหลือง จริง อากาศไม่เหมือนข้างในเมื่อกี้เลยนะ ขออนุญาตบีมงานครับ ปลาแบบไม่ต้องเล็งเลย
ได้ แต่พี่มิกตอนก่อนปาพี่มิกเหมือนเอาลูกดอกใกล้ๆหน้าก่อนนะเหมือนใช้พลังจิตแล้วก็พึบออกไป
เปิดบริการทุกวัน ข้อมูลรถทุกคันยิงลิงก์กันอีกด้วย
โอเค Cut Action.
เรามีกว่า200สาขาทั่วประเทศอยู่ไหนก็เจอมาตรฐานเดียวกันหมด เปิดบริการทุกวันแถมข้อมูลรถทุกคันยังลิงก์กันอีกด้วย เรามีกว่า200สาขาทั่วประเทศอยู่ไหนก็เจอ คุณดูอะไรครับ อยู่ไหนก็เจอ มาตรฐานเดียวกันหมด
เอามา
มาเลย
พี่มิกบอกว่าหนักขึ้นเรื่อยๆ stand by ยิ้ม and action
เรามี
action
เรามี200กว่าสาขาทั่วประเทศอยู่ไหนก็เจอ มาตรฐานเดียวกันหมด เปิดบริการทุกวันแถมข้อมูลรถทุกคันยังลิงก์กันอีกด้วย
ครับ
เสร็จแล้วครับฉากแรก ดูช่างทำผม
ให้ทำทำไมผมจะทำทำไม ไปซ่อมผม
ข้างหน้าร่วงหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
เป็นไงบ้างคะลูกศรมาถึงปักตรงนี้ไหมคะ
อุ้ยปักอ้อมมาเลยค่ะ
ลูกศรเกือบมาตรงนี้แล้วนะ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
นี่ผม กะให้เล็งแทงที่หัวใจ
เฮ้ย เมื่อกี้ลูกศรคุณจะปาไปไหนนะ
ปาเข้ามาที่หัวใจเลยครับ เมื่อกี้พี่ปุ๊กถามว่าเหนื่อยไหมบอกว่าถ้าได้เป็ดสักตัวก็หายเหนื่อยแล้วครับ แล่หลัง ซีนนี้ครับเป็นซีนที่เราจะมีเป็นกระดาษ เขียนว่าน้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK แล้วผมอ่ะต้องพูดไปด้วยแล้วก็ทะลุกระดาษออกมาแล้วเมื่อกี้พี่ออสบีฟว่า กระดาษมีแค่แผ่นเดียวทะลุออกมาให้มันขาดแต่อย่าให้มันขาด ใช่ ทำยังไง
อาจจะแบบออกเสียงได้เลย
น้ำมันเครื่องทะลุมา
ได้เลย ที่จะถือสองอันพุ่งออกมาก่อนก็ได้หรือก็ไปอย่างนี้ก็ได้ action มา
น้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK
Cut
เอา reset เลย reset เลย mark ล้อไว้ก่อน mark ขาไว้ก่อนครับเนี่ย เอาไปเลยจ้า
เสียงสูงหายแวบ
เสียงมีเสียงเหิน
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK
Action
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK
And action
มา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK
Cut
บิ๊กเอาแบบ10 เมตรเลยดีกว่าถอย10 เมตรแล้วแบบ เราตะโกนไปแต่ไกลนะเสียงก้องๆมาเลยนะ
Action
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่บีควิก ตอนนี้นะครับ แผ่นกระดาษที่มีซูเปอร์เขียนว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่บีควิกหมดแล้วครับ หลังจากที่เราเล่นไปเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยครับ ยอดชอบแล้วครับผ่านแล้ว เดี๋ยวไปรอเข้าซีนต่อไปเลยครับ ให้คุณบิ๊กดูเลย
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่บีควิก
อันนี้ไม่ได้โกรธผู้กำกับนะฮะอันนี้ไม่ ชอบไหมฮะ
ชอบค่ะคอแห้งไหมคะ
ชอบดูชอบนะฮะ
ชอบค่ะ มีกระดาษเหลืออีกนะคะ ขออีกสัก10 เพลงใช่ไหม
นี่ครับแต่ว่าแผลได้มาจากโดนเล็บตัวเองไม่เกี่ยวกับทำงานเมื่อกี้ เปลี่ยนชุด
เรามีน้ำมันเครื่องมากมายหลายยี่ห้อและเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถมาแล้วเป็นล้านคัน ถ้านำรถมาเรียงต่อกันจะมีความยาว 4,500 กิโลเมตร
พี่มิกลองซ้อมให้คุ้นเคยก่อน
ได้ครับ
ทีนี้ action นะครับพี่มิกให้สกูตเตอร์มันเข้าเฟรมมันนิดนึงก่อนพี่มิกลองเดินดูก่อนก็ได้จะได้คุ้นเคย
ไปกับพี่ไหมน้อง ไม่มีอะไรให้ง่าย
Action
เรามีน้ำมันเครื่องมากมายหลายยี่ห้อและเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถมาแล้วเป็นล้านคันถ้านำรถเรียงต่อกันมีความยาว 4,500 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางจากกรุงเทพไปถึงไซบีเรียเลยครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นยังไงดีนะไปเช็ค เอาสองคนได้
โบได้เท่าไหร่
ลองให้แบ็คดูดิ ซีนนี้มีความยากครับเพราะว่า เราต้องแพนกล้องมาจากโกโก้ใช่ไหมฮะแล้วก็พอลงมาปุ๊บเนี่ย เราก็อยากได้ feel แบบ ขี้เล่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องจำเรื่องของบทด้วย ขี่สกูตเตอร์อีกแล้วก็ต้องปล่อยสกูตเตอร์ด้วย ซีนนี้ยากมากเลยแต่เราทำได้สบาย
หลายชั่วโมงก็ติดมันเครื่องให้รถมาแล้วคุณ ถ้านำรถมาเองออกไป
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าซีนช่วงบ่ายนะครับหลายๆคนก็จะง่วงแต่สำหรับผมอะ ผมไม่ง่วงอยู่แล้วเพราะว่าผมพร้อมที่จะทำงาน ผมพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วครับ ซีนนี้เป็นซีนที่โดนผู้บริหาร complain ครับ ว่าโฆษณาปีนี้อยากให้ ทุกคนจำน้ำมันเครื่องได้ เครียดครับซีนนี้เป็นซีนเครียดเป็นซีนเปิด
รอบนี้ ผมขอเน้นแบบภาพจำเลยได้ไหมครับ เอาแบบตะโกนเลยนะครับ รอบนี้ ขอแบบเน้นแบบภาพจำเลยได้ไหมครับ ตะโกนไปเลยได้ไหมครับ สู้ๆนะครับคุณนิก เน้นแบบภาพจำเลยครับ
เป็นไงบ้างครับ เช็คเทปดูครับ
ใครๆก็จำได้หมดเลยครับ
อ่ะตอนนี้ อย่างนี้ถ้ากับยางเนี่ยนะผมคิดอย่างนี้นะ ใครๆจำได้หมดเลยเอามันเป็นนิ้วโป้งเลยนะ ปีที่ถ้ากับยางเนี่ยใครๆก็จำได้หมดเลย เนี่ยพี่ชนเลยเวลาชนคำว่าแอบซิปมันเลยไม่มีพลัง
สู้ๆนะครับ
Take 11ค่ะ
เทป11แทบจะกินกระดาษทิชชู่เข้าไปเลยครับ เครียดจัด เสร็จอีกหนึ่ง cut ครับผม อันนี้ก็เป็น cut ที่เริ่มต้นเลยฮะมีผู้บริหารมาแบบ complain เราให้เราไป ถ่ายโฆษณาปีนี้ แบบเป็นน้ำมันเครื่องแบบภาพจำแบบตะโกนนะฮะอันนี้เป็นที่มาของ โฆษณาปีนี้เลยครับและผ่านมาได้ด้วยดี ด้วยดี15 take
หน้าไปโดนอะไรครับเนี่ย
เมื่อกี้ เดินผ่านหม้อข้าวแม่ครัวครับ หน้าเลอะเลย ไอ้ซีนนี้ผมต้องมุดออกมาจากห้องเครื่อง เป็นจะให้เห็นว่า B-QUIK เราเต็มที่กับการทำงานแค่ไหน
ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่แค่ยาง แต่น้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK
ซ้ายไปขวา
เหยียบได้เลยจ้ะพี่ พี่นั่งยาวๆนะ คนนั่งก่อน รีวิวซีซั่นหน้าไม่รู้จะเจออะไรนะ
บอก ไหว
ทีนี้มันจะปิดลงหรือเปล่าเดี๋ยวดู
ไม่ ปล่อยนะผมว่าได้
แป๊บเดียวอาจจะไม่ต้อง
สมมติแล้วลงมา
พอดีเครื่องเลย พอดีเครื่องเลย
โอเค
ปิดลงไป
3 4
เก็บเฟรมลงเหลือแค่ตัวแสดงก่อน2 2 2 2
ไม่ใช่ น้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK
นะ
และสองคนนี้ก็
มาติดเลยติดเลยติดเลยไม่ทัน
ใครจะติดก็ติด
งานขึ้นมามีคน ทำไมรูไม่เท่ากัน
กำลังสบายครับ
มึงใช้โซนรูสอง
จริงเหรอ
ไม่เท่ากัน
Action
ไม่ใช่แค่ยางแต่น้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK
โอเคสองคนเราอยู่ใกล้รถนะลูก
จำ
พี่บอกผมจำแล้วเนี่ยไม่ลืมจำแล้วเนี่ยจำคอสอยู่เนี่ย
พูดได้ไหมฮะจำไม่ได้ เป็นแบบ
เรนเดอร์
ลองดู หาตัว
มา
จำไหมครับ
standby
ภาพจำหรือยังครับ
standby นะมาพร้อมปิดฝากระโปรงมาจากพร้อมถ่าย
ดูมือพี่
Action นิก
ไม่ใช่แค่ยาง น้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK
ซ้ายลงนิดนึง ซ้ายลงนิดเดียว ล็อก
ลองหยอดเลย
ใช่มันไม่มีอะไรเพียง สีเสือมา
เลิศภาพจำเลยค่ะ นี่แหละนี่แน่ ภาพจำมา
เดี๋ยว
ปิดฝา ตรงรอคิวนะวางไว้ปิดลงอีก ลงอีกอีกนิดนึง พอเปิด คิว
จำนะครับ ไม่ใช่แค่ยางแต่น้ำมันเครื่องต้องที่ B-QUIK ภาพจำหรือยังครับ
เย้
ครับ
ครับ
สุดยอด
โอเคไหม
ขอโยกที่
พัน เย้ ไปอาบน้ำ
ยังเดี๋ยวดิเช็คก่อนพี่มิกซิงเกิลหน้าจะเอาอยู่ไหนดีเนี่ย
โอ้โหดักล้อมนะ
ไม่ไกลกูดัง
เหยียบได้เลยนะ
ใช่ไป
ไงครับ
ผมกำลังดี
เดินโควิดไม่ได้
เพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ ไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉั
เรียนต่อไหมครับ
ถามตัวเองใช่ไหมเหนื่อยไหมถามจะถามใครจะถาม วันนี้ซ่อมผมซ่อมหน้ากันมากี่รอบ
ตอนนี้นะครับ
ไม่เป็นไรเพื่อบีควิก
เรามาอยู่กันที่ โลที่2นะครับผมย้ายมาเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงครับจากศรีสมานนะฮะ
เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถยนต์มาแล้วทุกประเภทไม่ว่า eco ซีดานรถตู้แท็กซี่กระบะสปอร์ต SUV MPV Hybrid และโอ้โหอีกมากมาย ยกเว้นคันนี้ครับ
ตอนนี้เราแข่งกับเวลาแล้วเราก็ แข่งกับเสียงที่มันก้องในห้องนี้แล้วเราก็แข่งกับรถบางคัน เปิดไฟค้างไม่ได้เพราะว่ามันต้องสตาร์ทรถมันต้องอะไรแบบนี้
คือแบบว่า
ตื่นเต้นมากพูดเลย แล้วก็แข่งกับ dialogue ผมจะพูดไม่ผิดอีกโอ้โห อันนี้ไม่เดินแล้ว
อันนี้คือที่มียืนพูดอยู่แล้วเลยว่าติดไม่งั้น
ตัดเจ็บตัดฟรีว่าดี เออไหนลองปัดก่อน เดี๋ยวจะได้ติดได้
โจพี่โจมีปัญหา
feel ให้อย่างนี้เลย feel ให้ ได้แบบ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไงครับเลี้ยวซ้ายยังไงวิ่งเข้าไปเลี้ยวซ้าย
พี่เล็ก
เราเดี๋ยวกับพี่มิกกี้เราเอาเสียงหน่อย เอาดังๆเลยก็ใช่ไหม โอ้ยนี่ก็ไดโนเสาร์ ใช่ ครับ โอเค
ได้แล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับด้วยการหลอกน้องฮะ ในสุดก็หลอกสำเร็จ ใช้ความพยายามเยอะอยู่นะฮะหลอกทุกอย่างเลยไม่อยากเลยสุดท้ายแล้วน้องชอบไดโนเสาร์ เก่งมาก เก่งมากครับ ซีนนี้นะครับเป็น สุดท้ายละของวันนี้นะครับผมเป็นซีนที่ผมเนี่ยจะต้องบอกทุกคนว่า B-Quik เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วทุกยี่ห้อทุกสัญชาตินะครับ
เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถยนต์มาแล้วทุกยี่ห้อทุกสัญชาติทั้งญี่ปุ่น จีน อเมริกา อังกฤษ อิตาลี เยอรมัน และอีกมากมาย
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าของเราเนี่ย number one ญี่ปุ่น จีน อเมริกา อังกฤษ อิตาลี เยอรมัน และอีกมากมาย อุปสรรคตอนนี้คือ
ใช่ใช่ใช่ก็จะ
ฝุ่นที่อยู่ในโกดัง และพลังของเรา ที่จะอยู่ได้อีกแค่5 4
acting ที่นิดเหมือนเดิมแต่กล้องอ่ะมันจะติดกลับมาคืนนิดนึง
ครับ
มันเหมือนจะถูกเก็บปะทะนิดนึง
อเมริกา อังกฤษ อิตาลีเยอรมัน จีนเมื่อกี้ เสียงหายหมดแล้ว
เสียงไปไหนครับ
เสียงไปไหนหมดแล้วหรือว่าญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นแต่พูดไม่ชัด เสร็จเรียบร้อยครับเลิกกองแล้วครับวันนี้โอ้โห ใช้พลังเยอะนะฮะแล้วก็ผมว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอนมันแน่นอนเพราะว่าความมันเนี่ยเราจัดเต็มมาก
ความเหนื่อยครับ
หมดแล้ว
โอ้ยวันนี้เหนื่อยวันนี้เหนื่อย มันเยอะแต่บิ๊กเหนื่อยกับพี่ไหม
เมื่อกี้นี้ มีเสียงของนิดหน่อย
เหรอต้องชมมิกนะยอมไปมุดอยู่ในฝากระโปรงรถ ที่นั่นคืออิมแพคของหนังเรื่องนี้
ขอบคุณมากครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับคุณพี่อ้อยครับวันนี้รวมๆแล้วสนุกมากมันมากนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ มากับมิกมาเจอกันครับปีนี้อยู่กับ B-QUIK เราปีที่9ครับ แล้วปีเราก็จะมี 10 11 12 13 14 15 16 ยาวเป็นตลอดชีวิต ไม่ได้ถามเขาเลย เจอกันใหม่ครับมากับมิกบ๊ายบายครับ
เป็นแค่เรื่องแรกของปีนี้เองนะ
แค่เรื่องแรก
มี4เรื่องนะ4เรื่องแล้วก็มีเรื่องย่อยๆอีกเยอะแยะเลยนะ อย่างนั้นปีนี้มันไม่จบแค่นี้วันนี้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณมากมิกขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ครับ ญี่ปุ่น
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่เจอกันใหม่